นะครับต่อไปเป็นการประกอบเครื่องแคปซูล ก็คือเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนี่ก็คือแผ่นแรกที่จะวางในเครื่อง คือเป็นแผ่นรองแคปซูลนะครับ จะมีรูปร่างหยักๆแบบนี้หนาๆ แล้วก็เวลาเราประกอบก็เอาเบอร์หันหน้าหันเข้าตัวเรา อันนี้เป็นแคปซูลเบอร์0ก็วางไปแบบนี้นะครับ แต่แผ่นที่2ก็คือตัวหนีบแคปซูลเป็นแผ่นนี้นะครับ ใส่ มันจะพอดีกันนะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง นี่เป็นแผ่นสุดท้ายจะมีรูปร่างบาง อยู่ชั้นบนสุดนะครับ หันเลขเข้าตัวเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็เอาน็อตมาใส่
ต่อ
จากนั้นมาใส่น็อตเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะมาใส่คันโยกกัน ก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน็อตจะเป็นตัวเล็ก จะมี2ขนาด นี่คือหัวโตกับหัวเล็ก หัวโตเนี่ยเป็นของเครื่องเล็ก หัวเล็กนี่เป็นของเครื่องใหญ่
งง
นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วครับเครื่องใหญ่
โอ้โหเก่งสุดๆอะ
แค่นี้เอง